မင်္ဂလာပါ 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 မင်္ဂလာပါ
<laughs> ผมนี่เอวได้อยู่นะครับเพราะว่าผมยังเป็นวัยรุ่นนะครับพี่ล่ะครับ
เออคือพี่ต้องบอกว่าพี่รุ่นใหญ่แล้ว
เออรุ่นใหญ่
สโตรกพี่ไม่ต้องใช้เอว
เออเหรอใหญ่ขนาดไหนครับ
นะครับผม พี่พี่เน้นช่วงล่างเอา แค่จึ๊กๆนี่จังหวะพี่ก็ไปแล้ว
แหมเอวพี่ได้เลยนะครับเออรู้อยู่รู้อยู่ออกกำลังกายทุกคืนเลยนะครับอ่ะ
ครับผม เออก็ทุกวันก็พอ
เอาทุกวันก็พอนะ
ทุกคืนเลยฟิตเนสเขาปิดกันหมดแล้ว สวนสาธารณะที่ไหนเขาให้วิ่งกันตอนคืน
<laughs> เออสวนลุมไง
มันอันตรายเออ
สวนลุม
สวนลุมไหนภาษา
สวนหลวง
ปิดนานแล้วสวนหลวงบ้าละสวนหลวงปิดหกโมง
เอาเหรอสนามหลวงแล้วกันไม่งั้นอ่ะ
เออ ถ้าสนามหลวงไปอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ออกกำลังกายจะไปยืนเฉยๆ
<laughs> เอออ่ะ
ชมอากาศ
สวัสดีครับสวัสดีพี่มิกกี้ด้วยนะครับอ่ะต้อนรับพี่มิกกี้นะครับผมอยู่วันนี้คู่กับเบียร์คิมหันนั่นเองนะครับขอต้อนรับผู้ชมทั่วทั้งประเทศเลยนะครับเข้าสู่รายการคู่แมนแฮนด์พี่พูดด้วยพี่พูดด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเบียร์ครับ ครับผม ครับ ฮะ
พี่กรุณาพูดด้วยต้องพูดพร้อมกันนะพี่
เก่งอยู่ นี่ พี่บอกตรงรอนานมากเลยกว่าจะคู่แมนเนี่ยคือเราก็จำท่าไม่ได้ไงเมื่อไหร่วะมันอารัมภบทอยู่นั่นแหละ
อ่ะ ฮะ เอาเหรอ <laughs> เอานะเมื่อกี้ถือว่าเป็นอ่าซ้อมกันนะ
อ่าพร้อม ซ้อมซ้อมซ้อมของจริงของจริง
อ่ะอันนี้เอาจริงแล้วนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับ
เซฟ ไม่เอาไม่ตื่นเต้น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 เดี๋ยวให้มาอีกให้มาอีกไม่ไปไหนให้มาอีกให้มาอีกอ่า
เออ โอเคโอเค เออผมตื่นเต้นไงพี่มาคู่ผมนะครับเออ
เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวให้มา ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการคู่แมน
คู่แมนแฮนด์แซ่บ
แฮนด์แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ ครับเบียร์ ครับ พี่ชอบผมไม่ได้ผมไม่ได้
เออเฮ้ยลืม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 เขาห่างกันนะครับอ่ะแน่นอนเลยคุณผู้ชมครับคู่แมนแฮนด์แซ่บทางช่องไทยแซ่บแห่งนี้นะครับวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารของคนในวงการลูกทุ่งมาอัปเดตกันอีกเช่นเดิมเลยนะครับเบียร์คิมหันรายงานตัวรายงานหัวใจชื่อขึ้นอยู่แล้วนะครับกลัวจะจำไม่ได้นะครับส่วนคุณพี่แหละครับชื่อว่าอะไรครับ
พี่ลืมพี่ไม่มานานพี่ลืมกากบาทครับผม ครับผม ครับ ครับผม ต่อต่อ ต่ออีกนิดนึง
ฮะ
หอบอยู่ ต่อ
<laughs>
ต่ออีกนิดนึง นี่เหมือนยืนอยู่กับงูเห่าอ่ะมีแผลไม่แบ้ฟอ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  มิกกี้นะครับวันนี้ขออนุญาตมาทำหน้าที่แทนพระ
พระโปเต้
นะครับต้องบอกว่าพระพระเต้หนึ่งวันนะครับผมเพราะพรุ่งนี้ผมก็จะไปบวชด้วย
เออ เออบวชบวชเหรอ
เออลักษณะจะเป็นบวชชี
สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดหนา
อ่า ครับผมพูดถึงเรื่องกล้วย
อ่ากล้วย
ไม่ใช่เรื่องของการบวชปรงผมนะฮะ
เพราะอะไรยังไง
อ้าวไม่เตรียมไง อยู่กันตั้งนานมาก็เร็วอยู่กันเป็นชั่วโมงก็ไม่เตรียมไงแต่ละมุกอ่ะเออมันก็ส่งอยากจะส่งมันก็ส่งอ่ะ
<laughs> เออ นั่นสิอะไรพี่อยู่ดีๆมาพูดถึงเรื่องกล้วยกล้วย
ครับผม
เออ
อ่ะต้องอนุโมทนาบุญก่อนนะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อ๋ออนุโมทนาบุญกับตาเต้ด้วยนะครับผม
อ่ะแต่วันนี้ครับรายการของเราก็ยังสนุกสนานเช่นเดิมนะครับกับคู่แมนแฮนด์แซบนะครับมีเรื่องราวข่าวที่จะอัปเดตแล้วนะครับแน่นอนที่สุดวันนี้เราก็จะมา
ครับ อืม
battle กันเหมือนเดิมกับสองคลิปวิดีโอสนุกสนุก
อ่า อ่าสองคลิปโดน
ผมบอกเลยถ้าไม่อยากผิดหวังพิมพ์มาก่อน เค สอง
ๆอืม
ใช่ไหมของพี่ป่ะ เค สอง
ครับ
ใช่ไหม
ถูกแล้วนะครับ
ถูกนะอ่า เค สอง ครับพิมพ์มาขอเพลงถ้าคุณพิมพ์ เค หนึ่ง มาอาจจะต้องรอนานหรือไม่เปิดเลยแต่ถ้าพิมพ์ เค สอง มาเปิดซะตอนนี้
อ๋อขนาดนั้นเลยนะครับผมเบียร์ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่ากรุณาพิมพ์
ครับผม
เค สอง มานะครับเพราะว่าตั้งแต่จัดรายการกันมานะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บอกกันนะครับผมนี่แหละครับโดน
เออนะฮะอ่ะคนที่โดนก็ให้โดนต่อไป
<laughs> อ่ะโอเคเลยนะครับวันนี้คู่แมน
ครับ
battle นะครับมีสองคลิปโดนคลิปของเบียร์นะครับ เค หนึ่ง คลิปของพี่มิกกี้นะครับ
เออ
เค สอง นะครับแล้วก็ส่งมาเลย
ผมแอบบอกนิดนึงได้ไหม
ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นคลิปของจะบอกว่าแบบเป็นภรรยาผมเอง
อืม
นะครับเป็นภรรยาผมลีลาภรรยาผมในการเต้น
เยอะเนาะ เยอะมากอ๋อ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 
นะฮะเออเป็นการเต้นของภรรยาผมถ้าอยากดูเนี่ยพิมพ์ไว้ก่อนเลย เค สอง นะครับผมแล้วขอเพลงมาด้วยเดี๋ยวเปิดให้เลย
อืม เอ้ยอ่ะส่วนคลิปของเบียร์เหรอครับผมจำไม่ได้ครับ
ครับ ไอ้นี่ก็ไม่ฟังไง <laughs> ไม่ฟังไงตอนเขาบอกว่าคลิปอะไรก็ไม่ฟังไงเออแต่ในช่วงของแซ่บสดสี่ภาควันนี้เช่นเคยนะครับกับการโฟนอินใช่ไหม
เออ อ่ะ ถูกต้อง โฟนอินนะครับเป็นการ
ครับ
Skype นะครับ Skype สดๆกับดีเจสี่ภาคทั่วไทยวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากดีเจจากภูมิภาคไหนจังหวัดไหนนะครับและห้าอันดับเพลงฮิตฮิตโดนโดนแซบแซบจะเป็นเพลงอะไรกันบ้างต้องติดตามกันให้เลย
อ่า พี่พี่แอบบอกได้ไหม พี่แอบบอกได้ไหมดีเจวันนี้เป็นสุภาพสตรี
อะไรว่า สุภาพสตรีนะครับอ่า
เออ อยู่แถบขอบตลิ่งน้ำ
ตลิ่งน้ำนะครับ
อยู่แถบขอบตลิ่งน้ำเป็นสุภาพสตรี
ตลิ่งชันได้ไหม
ตลิ่งชันนะไม่มีน้ำมันชื่อเฉยๆเออ
อ๋อ อ๋อ
อยู่แถบขอบน้ำมีคลื่นซัดสาดพอรู้หรือยัง
อืม อืม อ๋อ
ไม่เป็นไรเบียร์ถ้าลำบากข้ามไปช่วงคุยแซ่บๆเลยข้ามไปเลยเบียร์อย่าอ๋อนาน
<laughs> อ่ะโอเคครับช่วงคุยแซบๆและโชว์แซบๆวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งศิลปินโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นไอดอลนะครับผมของใครหลายคนด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม เฮ้ย คือเป็นแบบอย่างของใครหลายๆคนเรื่องราวของการร้องเพลง
ใช่ การร้องเพลงนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงครับสวยมากๆสวยตั้งแต่วัยรุ่นจนตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับเออ
ผู้หญิงผู้ชาย สวยมาก เบียร์คำพูดเบียร์มันไปตั้งแต่คำแรกแล้วว่าสวยตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยคนดูเขาคิดไปถึงไหนแล้ว
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าเธอคนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเบียร์นะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เบียร์เด็กๆและตอนนี้ความ
ถ้าพูดอย่างนี้เบียร์อย่างนี้เลยดีกว่าเบียร์
ความเซ็กซี่ยังตลอดกาลจริงๆ
เบียร์เปิดอย่างนี้เลยวันนี้เขาไม่ได้มาธรรมดานะครับ
วันนี้เขาไม่ได้มาธรรมดา
เขานั่งวีลแชร์มาเบียร์เปิดอย่างนี้ไปเลยดีกว่าถ้าบอกว่าวัยรุ่นอยู่แต่ก่อนเนี่ย
เขาไม่ถึงขนาดนั่งวีลแชร์นะครับ
คือเขาสวยอยู่พี่เห็นแล้วในห้องแต่งตัวเมื่อสักครู่
เขายังสวยอยู่ แต่งตัวเซ็กซี่อยู่ยังคงความเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยไม่ตกเลยนะครับ
สวยงามมาก จี๊ด จี๊ด บอกเลย โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพราะมากเลยนะ
เสียงดีมากเพราะมากๆเลยนะครับอ่ะ
เพราะมากนะครับสำหรับสาวสวยคนนี้นะครับ
คุณปาย กุสุมา มณีกาญจน์นั่นเองนะครับพี่ปายของเรานั่นเองวันนี้จะมาเยือนในรายการคู่แมนแฮนด์แซ่บของเรานะครับแล้วก็จะนำเอาบทเพลงเพราะๆนำมาโชว์แซ่บๆแล้วก็เรื่องราวต่างๆในชีวิตมากมายเลยกับช่วงคุยแซ่บๆนั่นเองครับ
สุดยอด ครับ แน่นอนที่สุดนะครับในช่วงสุดท้ายของเรานะครับเราเปิดสายให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมพูดคุยกันแน่นอนครับทาง
อืม
ศูนย์ สอง สาม สอง แปด สาม สี่ สาม แปดถึงเก้า
อ่าเปิดมาสายสดกันได้เลยนะครับผมอยากอยากจะด่าอะไรมิกกี้ด่าเต็มที่เลยนะครับ
นะครับ โทรมาได้เลยนะ จัดมาชมเบียร์ไหมครับคำ
<laughs>
คำชมไปให้เบียร์คำติเนี่ยมิกกี้จะน้อมรับไว้เองนะครับ
อืม ดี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 
เช่นเดียวกับช่องทางการรับชมของเราครับคุณผู้ชมสามารถรับชมช่องไทยแซ่บนะครับทางกล่อง
อ่า อืม
CTH ระบบ เอช ดี นะครับทางช่อง หนึ่งสามศูนย์ เอส ดี หนึ่งสามหนึ่ง ครับ
อ่ารวมไปถึงนะครับ พี เอส ไอ นะครับช่องหนึ่ง สามหนึ่งสามนะครับแล้วก็จี
สามหนึ่งสาม
เอ็ม เอ็ม แซด นะครับช่องหนึ่งเก้าสามนะครับผม
ครับ อ่า
กล่อง Sunbox ก็ดูได้นะดูได้นะครับช่องหนึ่งสี่หนึ่งเลยนะครับรวมไปถึงคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันของเราติดตั้งไว้ในระบบโทรศัพท์มือถือของคุณได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะไปอยู่แห่งหนตำบลไหนนะครับอยู่ตรอกซอกซอยไหนอยู่รูรูไหนนะครับเหมือนที่บอกกันนะครับก็สามารถติดตามรับชม
ดูได้ช่องอะไร อ่า ครับผม ครับ เออคน
ช่องของเราได้
คนเรื่องคังคกกันเนี่ย ไปอยู่ทำรูคือไปอยู่ที่ไหนทั่วโลกก็สามารถรับชมได้
CTH
Android หรือว่าจะเป็น
เออ
Apple นะครับ iOS ไหนก็โหลดได้นะครับแอปพลิเคชันของ
อืม
CTH นะครับรวมไปถึงวันนี้
ต้อง
เอส เอ็ม เอส มาขอเพลงมาร่วมพูดคุยกันง่ายๆครับ สี่ หก สี่ สอง สอง สี่ สอง สี่หก
ฮะ
สี่ สอง สอง สี่ สอง นะจ๊ะแต่จะขอเพลงอย่าลืมพิมพ์ เค สอง มาด้วย
ถูกต้องแล้วนะครับหรือว่าใครนะครับที่บอกว่าอยากจะเห็นหน้าค่าตากันนะครับผมก็สามารถส่งรูปกันมาได้เลยนะครับในระบบ
นะ ครับ
เอ็ม เอ็ม เอส นะครับผม สี่ หก สี่ สอง สี่ สอง สอง นั่นเองนะครับรูปของคุณก็จะปรากฏอยู่หน้าจอช่องของเราเลยนะครับ
ครับ อ่านะฮะแต่ในช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวข่าวในแวดวงลูกทุ่งกันหน่อยดีกว่า
อืมอันนี้
วันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
น่ายินดีมากๆเลยนะครับผมก็เวียนมาบรรจบกันอีกหนึ่งปีนะครับสำหรับวันคล้ายวันเกิด
น่ายินดี นะครับ อาสาฬหบูชา <laughs> สำหรับอาสาฬหบูชาในปีนี้
เออไม่ใช่
ทำไมครับผม
เออวันนี้ครับตรงกับวันที่เก้าพฤศจิกายนของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิด
เออ ครับ
Happy Birthday ครับสำหรับพี่ต้อยหมวกแดงเจ้าของผลงานเพลงบอกว่าอยากขอหมอลำ
เฮ้ยเฮ้ย
บอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำเข้ารำแบบไหนแล้วก็ตอนนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย จังซี่แล้วมาขอหมอลำแล้วหมอลำแล้วเขาลำแบบไหนผมเองก็เลยไม่เข้าใจอ่ะเขาลำแบบไหนกันนี่
แบบไหนแบบไหน วู้วู้ วู้วู้เออ
โอ้นี่ไม่เป็นนะเนี่ยนี่ซ้อมมาเพื่องานนี้เลย
อุ้ยซ้อมมาเพื่องานนี้เลยใช่ไหมโอ้ดีนะครับ
ซ้อมเลยสำนงสำเนียงยังไม่ได้เท่าไหร่
ทำการบ้านมาดีมากๆเลยแล้วตอนนี้เพลงใหม่ล่าสุดของเขานะครับ
นะครับ <laughs> ครับผม
เอาหูแนบฝา
เอาหูแนบฟ้า ฟังเบอร์โทรน้องได้บ่
อายจะเฝ้ารอ
พี่ร้องถูกเหรอ่ะ
ฮะ
พี่ร้อง
อะไรนะ
พี่มา
ตั้งแต่คำแรกแล้วเลยนะครับ
คำแรกแล้วแหมก็เห็นชื่อเพลงอย่างนี้
วันนี้นะครับวันคล้ายวันเกิดของพี่ต้อยหมวกแดงนะครับผมแล้วก็เรามีภาพบรรยากาศนะครับในการทำบุญที่วัดทุ่งเหลียงเนี่ยทุ่งเหียงนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ
อันนี้เนี่ยพี่ต้อยแกกลับไปกราบเท้าพ่อแม่ที่จังหวัดอุดรนี่คุณพ่อคุณแม่นะ
นะ
เออกตัญญูกตเวที
นอกจากทำบุญแล้วนะครับก็ยังกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับพี่ต้อยก็เป็นคนจังหวัดอุดรธานีนะครับ
จังหวัดอุดรโอ้ดูดูหน้าพี่ต้อยไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นคนทางภาคอีสาน
ใช่ไหมครับ
นะครับนึกว่าเป็นคนใต้นะครับอยู่ทางปัตตานีอยู่ทางสงขลาอะไรอย่างนี้นะครับเป็นคนจังหวัดอุดร
เป็นคนอีสานนี่แหละนะครับผมแล้วก็แน่นอน
เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนมากนะ
ครับ
หลายๆคนนะครับพอถึงวันเกิดเนี่ยก็ชอบที่จะไปปาร์ตี้ไปเลี้ยงสังสรรค์ไปดื่มล่งดื่มเหล้ากันนี่ที่จริงแล้วเนี่ยคนที่ทำให้เราเกิดมามีพระคุณที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่กลับไปกราบเท้าท่านนี่
แน่นอนเลยนะครับ
ต้อยนี่นะครับ
เบียร์แล้วก็พี่มิกกี้นะครับขออวยพรวันเกิดนะครับให้กับพี่ต้อยหมวกแดงนะครับศิลปินของเรานะครับมีความสุขมากๆสมหวังกันทุกทุกอย่างเลยแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับออกผลงานเพลงเพราะๆมามอบส่งต่อให้กับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านเลย Happy Birthday
to you ทึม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  ทึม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 อันนั้นแค่เปิดหัวเพลงจริงยังไม่เริ่ม ทำนองเพิ่งมา
อ่ะคุณผู้ชมครับ Happy Birthday พี่ต้อยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับผมเรามาพบกับมิวสิกวิดีโอเพลงเพราะๆนะครับชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แล้วนะครับหนึ่งผลงานเพลงครับจากเจมส์เสี่ยวหน้าใหม่นะครับ
ผม
สอยอ้ายให้ลืมเขา
หมอไอ้ลืมบ่ได้
เออไอ้ลืมบ่ได้ใช่ไหมนะเออเดี๋ยวไอ้ไอ้ลืมแน่ๆเลยนะครับอ่ะช่วงหน้าครับกลับมาคู่แมนแบทเทิล